ได้ปลาทูสองตัวเฮาเฮ็ดหยังกินนี่ต้มยำบ่ จะมาทำต้มยำปลาทู
ปลาทูหนึ่ง
เฮา อ่าปลาทูปลาทูนาที่เฮาได้มาสองตัวนี้เฮาจะทำการต้มยำเนาะ
เออเออ
อ่าได้ปลาทูมาแล้วครับผมมาทำการต้ม นี่ก็เป็นปลาทู ปลาทูนาเนาะเฮาจะต้มปลาทูเฮาก็ ต้มยำปลาทู ง่ายๆกินง่ายๆ ใส่เข้าไป ใส่เกลือ อันนี้จะเป็น ใส่พริกผง เอากันต้มยังก่อนต้ม น้ำปลา โอ้เค็ม สมเขาจะได้สมมักนาว จะได้สมมักนาวใส่เนาะ แล้วปิดฝาทิ้งไว้ ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่ โอ้หม้อเดือดแล้ว ขาดอีกอย่างหนึ่งครับนี่เขาจะใส่ อาจจะเอากิมจิใส่น้ำ แกงกิมจิแกงส้มกิมจิแกงกิมจิแซ่บๆหน้าตาก็ดีเลยผักแซมโมนี่มามาให้ กิมจิเป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องกิมจิก็ได้ ใส่ตู้เย็นไว้เฮ็ดทำเครื่องกิมจิแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เก็บไปกินนั่น เดี๋ยวเราจะใส่ กิมจิเข้าไปใส่พอประมาณ แต่ว่าเรามัก สมส่ำใดมัก นัวส่ำใดเราก็ใส่ไป มีต้นหอมมีผักกาดขาวห่อ มีงามีมีกุ้งพร้อม ส่วนผสมจะมีกุ้งนำแดงๆเอาพอ เดี๋ยวเวลากินเราก็เติมอีกถ้าบ่เปรี้ยวบ่พอเราก็เติมอีก อ่ะปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้รอเดือดจังหน่อยก็จะชิมรสชาติ แซ่บอยู่ใส่กิมจิเนาะว่ามีเครื่องกิมจิมีเครื่องปรุงนี่แล้ว เครื่องปรุงปรุงก็นัวนี่แล้วออกเผ็ดจังหน่อยคล้ายๆครับ อ่าคือจังมาม่ามาม่าก็เป็นส่วนสูตรผสมมาสำเร็จรูปแล้ว ก็มาทำกินได้เลย อันนี้กิมจิก็มี จะมีงามี เครื่องแกงเครื่องเทศหลายอย่างคือกัน ล้วนเป็นสมุนไพรเนาะสมุนไพรเครื่องเทศของกิมจิ เปิดออกมาแล้วฟดบุ๊บบุ๊บบุ๊บแล้ว สุกแล้วเนาะสุกแล้วมาก็จะชิมเบิ่งรสชาติเป็นไง อืมชิมสองเที่ยแซ่บ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ มาน้อง น้องสู้กันดิ จะได้กินข้าวแล้ว หลังจากเลิกการเลิกงานมา ขึ้นมาเข้าห้องมาข้างนอกหนาว บรรยากาศก็ติดลบคือเขาเมื่อนี้ก็ได้เนาะ ติดลบ เข้ามาในห้องก็อุ่นอยู่ได้อยู่ อ่ะปิดไฟ ปิดไฟก่อน ปิดไฟใส่เตาอันไฟฟ้าเตาอัตโนมัติเตาไฟฟ้า เตาแก๊สใส่บ่ได้ โอ้ฟดบุบบุบบุบแล้ว ตักใส่ถ้วยเลย เป็นปลาทูปลาทูหน้าปลาทูอหย่างเพิ่น ตัวอะไร แซ่บ แซ่บน้ำกิมจิเนาะ ตักน้ำใส่ใส่สดน้ำ ใส่สระน้ำ มาน้อง เรียบร้อยแล้ว ข้าวเยอะแยะเลย วันนี้ไม่ได้หุงข้าว มาไม่กินข้าวนำกัน ตักข้าว ข้าวเจ้าเม็ดปุ่มๆก็หุงขึ้นดีเนาะ ขึ้นหลายอยู่ดิ ขึ้นพวกเก่าอยู่ หุงขึ้นเม็ดดีแต่ว่าเม็ดบ่งามคือบ้านเฮา กินข้าวบ้านเฮาไว้แซ่บ แช่แช่หม้อไว้ หุงข้าวมื้อนี้หุงข้าว ช้อนอยู่ไหนช้อน เรียบร้อย หาพี่น้องกินข้าวนำกันบาดนี้แซ่บๆโอ้ น้ำแดงจึ่งครึ่งเลย น้ำกิมจิ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งหรอกอ่าทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะทำอย่างอื่นอีกเนาะ อ่าคลิปนี้ก็ แกง ปลาทูน่าใส่กิมจิก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมทานได้เลยครับ นี่ มาแซ่บๆนำกันครับ